10 ปัจจัยที่ทำให้เกิดตะคริวที่เราต้องรู้ไว้เลยนะคะ อุ้ยตะคริวตะคริวหลายคนเป็นแล้วก็เจ็บปวดมากเลยค่ะ อยากจะรู้จังเลยว่าเราจะบรรเทาอาการต่างๆเรานี้อย่างไรหรือป้องกันอย่างไร แล้วก็ดูแลอย่างไรมันปวดกันครับพี่ปลามาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปลาอยากจะบอกว่าตะคริวคืออาการหดเกร็งที่ทำให้กล้ามเนื้อปวดและเป็นก้อนแข็ง ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยที่เราก็ไม่สามารถบังคับได้ บางครั้งก็อาจมีอาการปวดหรือเจ็บนะคะ ที่กล้ามเนื้อมัดหรือเกิดการหดเกร็ง ซึ่งก็จะเป็นอยู่เพียงแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้น ถ้าทิ้งเวลาไว้สักพักอาการก็จะดีขึ้นค่ะ แต่นะคะในบางรายนี้ก็เป็นนานแล้วก็เจ็บปวดมากๆเลยค่ะ การเป็นตะคริวนี้อาจเกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก็ได้ และอาจเกิดกับกล้ามเนื้อเพียงมัดเดียวหรือหลายๆมัดพร้อมกันก็ได้นะคะ ในบางรายอาจมีอาการตะคริวที่ขาในขณะนอนหลับ ตอนกลางคืนจนสะดุ้งตื่น หรือที่เรียกว่าตะคริวกลางคืน ซึ่งมักเกิดกับกล้ามเนื้อขา แล้วก็พบได้บ่อยในวัยกลางคนและก็ผู้สูงอายุนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตะคริวค่ะ ในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดตะคริว แต่เชื่อว่าอาจเกิดจากการที่เอ็นและกล้ามเนื้อไม่ได้ยืดโตบ่อยๆ จึงทำให้มีการหดรั้งหรือเกร็งได้ง่าย เมื่อมีการใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นมากเกินไป นอกจากนี้ยังเชื่อว่าอาจเกิดจากเซลล์ประสาทและเส้นประสาทที่ควบคุมการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อทำงานเป็นปกติไป หรืออาจเกิดจากการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ดีเป็นต้นนะคะ โอ้ยถึงตอนนี้อยากรู้จังเลยค่ะพี่ปลาว่าปัจจัยอะไรล่ะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้เกิดตะคริวหนูจะได้ป้องกันและดูแลตัวเองได้ค่ะ ตอนนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทราบ สาเหตุที่แท้จริงนะคะ หรือระบุไม่ได้ว่าการเกิดตะคริวที่แท้จริงเกิดจากอะไร แต่ก็พอจะบอกได้คร่าวๆว่าสิ่งที่กำลังจะบอกต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับการเกิดตะคริวค่ะ ถ้าเรารู้แล้วเราจะได้ระมัดระวังนะคะ ข้อที่ 1 ภาวะเกลือแร่ในร่างกายของเราไม่สมดุลค่ะ โดยเฉพาะโซเดียมและก็โพแทสเซียม ทำให้เกิดอาการอะไรเหรอคะ ท้องเดิน อาเจียน เสียเหงื่อมากค่ะ หรือรับประทานอาหารที่ไม่สมดุล ซึ่งก็จะทำให้เป็นตะคริวอย่างรุนแรง คือเกิดกับกล้ามเนื้อหลายส่วนของร่างกาย และมักจะเป็นอยู่นานมากเลยนะคะ ข้อที่ 2 การดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ ก็จะทำให้เซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยขาดน้ำนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 3 ผู้ที่มีภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำก็อาจจะเป็นตะคริวได้บ่อยนะคะ ใครที่ขาดแคลเซียมหรือแคลเซียมในเลือดต่ำเนี่ยอาจจะมีภาวะนี้ได้มากเลยค่ะ ข้อที่ 4 กล้ามเนื้ออ่อนล้าหรือกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง จากการใช้งานติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือการทำงานหนักจะทำให้เกิดตะคริวได้บ่อยค่ะ ข้อที่ 5 หญิงตั้งครรภ์อาจจะเป็นตะคริวได้บ่อยขึ้น เนื่องจากระดับของแคลเซียมในเลือดต่ำ หรืออาจเกิดจากการไหลเวียนของเลือดที่ขาไม่สะดวกนะคะสำคัญมากๆค่ะ ข้อที่ 6 กล้ามเนื้อขาดการยืดหยุ่น กล้ามเนื้อที่ตึงจะเกิดตะคริวได้บ่อย ข้อที่ 7 การได้รับการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้ออาจเกิดจากการกระแทกทำให้เกิดการฟกช้ำที่กล้ามเนื้อได้ ข้อที่ 8 การนั่งนอนหรือยืนในท่าที่ไม่สะดวกนานๆ ก็สามารถที่จะทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวกและเกิดตะคริวได้เช่นกัน ข้อ 9 กล้ามเนื้อขาดเลือด หากกำลังออกกำลังกายอย่างหนักโดยที่ไม่ได้วอร์มอัพจะทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่เพียงพออันนี้สำคัญนะคะ ข้อที่ 10 ผู้ที่มีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งหรือหลอดเลือดตีบตัน เช่น ผู้สูงอายุอาจจะเป็นตะคริวได้เลยนะคะ ขณะที่เดินนานๆ อันนี้สำคัญมากๆ เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดไปที่ขาไม่ดี ตรงนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นตะคริว แล้วไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ให้ดีเนี่ย มันจะมีอาการเจ็บปวดมากๆ แล้วก็เคยมีนะคะ กรณีเคสตัวอย่าง ที่เป็นตะคริวระหว่างการว่ายน้ำหรือว่าการทำอะไรยิ่งโดยเฉพาะการขับรถ มันก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่ารุนแรงหรืออันตรายได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ต้องป้องกันไว้มากๆนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ภาวะต่างๆเหล่านี้เป็นภาวะที่สำคัญที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดี เราจะต้องดูแลตัวเองให้อย่างเหมาะสม และที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้เกิดภาวะดังกล่าวได้ ไม่งั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเกิดตะคริวเนี่ยเราจะมีอันตรายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะอ้อแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ โอ้ยพี่ปลาคะพี่ปลาคะระหว่างนอนหลับอ่ะมันเกิดตะคริวบ่อยมากเลย แล้วมันเจ็บปวดมากมายเลยค่ะ หนูจะทำยังไงดีคะเนี่ย คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ เทคนิคการแก้ปัญหาการเกิดตะคริวนะคะ ระหว่างนอนหลับ อันนี้สำคัญนะคะ ส่วนมากคนที่มักจะเป็นตะคริวระหว่างหลับ ควรนอนในท่าที่ผ่อนคลายค่ะ อย่าให้กล้ามเนื้อตึง แล้วก็ควรจะห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่น และทำไมเหรอคะ หากเกิดอาการเป็นตะคริวขึ้นมาในตอนกลางคืน หรือในขณะที่นอน พี่ปราณเน้นและย้ำเลยนะคะ ให้เรายืดกล้ามเนื้อขาค่ะฟังช้าๆนะคะ ให้ยืดกล้ามเนื้อขา โดยยืดขาให้ตรง กระดกปลายเท้าขึ้น ค้างไว้ 5 วินาที ทำแบบนี้ 5-10 ครั้ง แล้วก็นวดกล้ามเนื้อนะคะ นวดกล้ามเนื้อขาเป็นวงกลมจนหายค่ะ อีกครั้งพี่ปราบอกอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่เป็นตะคริวระหว่างหลับไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะแก้ไขปัญหาต่างๆก็คือ เราจะต้องทำยังไงคะ ให้ค่อยๆยืดกล้ามเนื้อขา ถ้าสมมติมีคนที่นอนด้วยหรือนอนใกล้ๆเราก็เรียกเขาเลยนะคะ แล้วเราค่อยๆยืดกล้ามเนื้อขา โดยยืดขาให้ตรงค่ะ พอยืดขาให้ตรงแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ ค่อยๆกระดกปลายเท้าขึ้นค่ะ ทำค้างไว้ 5 วินาที ทำแบบนี้เลยนะคะ 5-10 ครั้ง แล้วก็นวดกล้ามเนื้อขาเป็นวงกลมเลยค่ะ นวดจนกว่าจะหายนะคะ เห็นไหมคะ และถ้าหากเราเป็นตะคริวตอนกลางคืนบ่อยๆ ก็ต้องดื่มนม เพราะอะไรคะ นมมีแคลเซียม พี่ปาคะ แล้วเราจะดื่มนมอะไรดีค่ะ ก็นมพร่องมันเนยก็ได้นะคะ ที่มีไขมันน้อยๆ เพราะว่าเรากลัวอ้วนหนึ่ง แล้วก็ไม่ให้ไขมันในเลือดสูง เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย แล้วก็ยกขาให้สูงขึ้น การยกขาให้สูงขึ้นนะคะ โดยเราใช้หมอนรองขาให้ขาขึ้นสูงนะคะ จากเตียงประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ หรือประมาณ 4 นิ้ว พร้อมทั้งฝึกยึดกล้ามเนื้อมัดที่เกิดตะคริวบ่อยๆนะคะ มัดที่เกิดตะคริวบ่อยๆ เราต้องทำอย่างนี้ นอกจากนี้ เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วย ด้วยการที่เราออกกำลังกายสม่ำเสมอ พี่ปราเน้นและย้ำนิดหนึ่งนะคะ การออกกำลังกายในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าต้องระมัดระวัง ไม่ให้ข้อเข่าของเราเสื่อม การที่เราจะวิ่งหรือเต้นแอโรบิกเนี่ยต้องดูนะคะ เพราะการวิ่งหรือเต้นแอโรบิกเนี่ยจะทำให้ข้อของเรานี่ได้รับแรงกระทบกระเทือนมาก กระดูกของเราซึ่งเป็นกระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่านี้มันจะเกิดการสึกกร่อนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องระมัดระวัง นอกจากนี้แล้ว ถ้าเกิดข้อเข่าเสื่อมจะมีอาการทั้งปวดข้อเข่าแล้วก็เป็นตะคริวด้วย เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะตะคริวมักเกิดในผู้ที่ขาดการออกกำลังกายและมีร่างกายที่อ่อนแอด้วยค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อีกครั้งนะคะ ถ้าใครมีอาการที่เป็นตะคริวตอนกลางคืนบ่อยๆ พี่ปราเน้นนะคะ เพราะมีคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเลยว่า โอ้ยพี่ปลาหนูเป็นตะคริวตอนคืนบ่อยๆ มันเจ็บปวดมากเลยค่ะ ให้เราดื่มนมก่อนนอนนะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย แล้วก็ยกขาให้สูงขึ้นค่ะ โดยใช้หมอนรองขาให้ ขาสูงค่ะ จากเตียงประมาณ 10 เซนติเมตร กะเอานะคะ หรือประมาณ 4 นิ้ว เสร็จแล้วก็ค่อยๆยึกกล้ามเนื้อมัดที่จะเกิดตะคริวขึ้นบ่อยๆ ยึกนะคะ ฝึกยึกเลยค่ะ ฝึกเลยค่ะ นอกจากนี้เราก็ดูแลสุขภาพทำได้บ่อยแค่ไหนคะปลาทำได้บ่อยมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยค่ะ การที่เราออกกำลังกายหรือการที่เราดูแลตัวเราเองเนี่ยให้แข็งแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรกระทำมากๆนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีปัญหาของโรคต่างๆตามมา การเป็นตะคริวทุกคนก็จะรู้แล้วว่ามันจะมีอาการเจ็บปวดมากๆ และสุดท้ายก็คือ ถ้าเราปวดมากๆคือเราจะนอนไม่ได้เลยนะคะ หลายคนที่เขียนข้อคอมเมนต์มาว่ามีอาการเป็นตะคริวนี้มากแล้วก็เจ็บปวดมากๆ พี่ปลาอยากจะบอกเลยค่ะ หลายคนเป็นตะคริวมากเลยค่ะ และเขียนข้อคำถามมาว่าปวดตะคริวมากปวดมากปวดกล้ามเนื้อจนแทบจะทำอะไรไม่ไหว วันนี้พี่ให้ความรู้เรื่องตะคริวแล้วนะคะ ปัจจัยที่อาจจะเกิด แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นตะคริวโดยเฉพาะขณะที่เรากำลังจะนอน ดูแลสุขภาพของเรามากๆนะคะ และก็ข้อที่สำคัญมากๆก็คือ อย่าให้เป็นตัวเองเป็นตะคริวบ่อยๆ เพราะมันจะเกิดอันตราย ดูแลสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพ ทานอาหารให้ครบทุกมื้อพักผ่อนให้เพียงพอ จะเป็นทางที่ช่วยเราได้ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ